ในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กตามล่านักเตะจากกิจกรรม Futties World ในสัปดาห์ที่ 4 นำทัพมาโดยชวายสไตเกอร์ อีลิกคันโตนา Kvaratskhelia และแฮมซิก มาดูกันครับว่าผมจะได้1ใน 4 ตัวนี้เสริมทีมหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า 1,700 รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop โหลโหล โอเคครับ สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนครับผม ไม่พูดเยอะ เปิดมาลุยๆเลยครับ มาเริ่มกันที่ 3,000 เพชร เป้าหมายของผมในวันนี้ครับ ผมต้องการ Kvaratskhelia แล้วก็อีลิกคันโตนา2ตัว ถ้าอยากได้มากที่สุดก็จะเป็น Kvaratskhelia นะครับ อยากเสริม LW ลิเซ่ก็โอเค DKR ก็ได้ มาต่อกันที่แพ็คอะไรดีท่านผู้ชม เหมือนผมเห็นแพ็ค UCL ครับ 107 ถึง 113 โอซิมเฮน เอ็มปาเป้ โกนาเต้ บาลเด้ โอเค มา โบนัสนักเตะซื้อขายไม่ได้ UCL ลุย โอ้พี่ไม่ได้ลุ้นเลย 107 ครับ 107 นี้ต่ำสุดนะ แล้วก็ 108 500 FC Point อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจไปครับ ผมว่าไม่เกิน 109 ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม อือหือ108 ด้วยซ้ำอะ ไปพอ UCL มาต่อกันที่นี่บ้างแล้วกันนะครับ 3,000 เพชร ลิเบอร์ตาดอเรส ผมว่าแพ็คนี้ผมก็ไม่วอล์ก เฮ้ย วอล์กว่ะ นึกว่าจะไม่วอล์กบราซิล LB มา CDM เหรอ ฮีโร่ ลามิเลส111 ครับ ไม่ถึงกับดีแล้วก็ไม่ถึงกับแย่ กลางๆกลางๆนะครับ มาต่อกันที่ แพ็ค Futties World 100 วันนี้ไม่ต้องรอแพ็คสุดท้ายครับ เดี๋ยวดวงหมดก่อน ขอเปิดก่อนแล้วกันนะ ลุย LB มา ST เหรอ ไอคอน ลาสันแน่เลย พี่เอ้ย พี่ก็ยังมาอีกเนาะ ต่ำสุด110ได้110ครับ มาต่อกันที่แพ็คไหนดี ไม่รู้จะเปิดแพ็คไหนแล้ว นี่ละกันนะครับ 1,500 เพชรแล้วเหมือนจะได้ตัวใหม่ด้วย ตอนนี้เพิ่งไปไม่ถึง4นาทีนะครับ เพิ่งผ่านไปไม่ถึง4นาที FC Point ผมจะหมดแล้ว Center Back แย่แล้ว รู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะแย่แปลกๆ มาครับ มาต่อกันที่ชุดรวม Limited Pro D ลุ้นนักเตะ Futties 109ถึง113 ผมขอแวะดูเลยแป๊บหนึ่งนะครับ 113 อยู่ที่ 3.23% นี่คือโอกาสได้ Kvaratskhelia ของเรา ไปครับ 500 FC Point และไม่มีการเด้งตัวใหม่ด้วยนะ น่าจะไม่ได้ลุ้นแล้วครับแพ็คนี้ เนเธอร์แลนด์ CAM มาลดินี่นะเอาไม่ใช่ ไคเวิร์ดมาครับไม่พูดเยอะ แล้วรอบนี้เหมือนจะได้ตัวใหม่ แต่ EXP เพิ่มไม่เยอะนะ เหมือนจะได้แค่111 112หรือเปล่า112ก็โอเคนะ ST ST เบอร์บาตอฟใช่ไหมเบอร์บาตอฟเบอร์บาตอฟ111ครับ ก็ไม่ถึงกับดี แต่ก็ไม่ได้แย่ มาซื้อขายได้กันบ้างดีกว่าครับซื้อขายได้ผมไม่ได้ลุ้นเลย แพ็คไหนต่อดีท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะหมดแล้ว FC Point ผมจะหมดแล้ว มาครับ ข้อเสนอประจำวันลุยโอเค ไม่เป็นไรเพราะว่ามันซื้อขายได้โอกาสได้น้อยอยู่แล้ว ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 2,850 FC Point มาลุยกันต่อกับข้อเสนอ Limited D ซื้อขายได้เหมือนกันนะครับ ลุย ไม่ได้ลุ้นเลย โอเค เมื่อกี้ถือว่าเป็นการล้างเกลือทั้งหมดนะครับ ตอนนี้แพ็คของเราไม่มีเกลือแล้ว แล้วเราก็มาลุยกันต่อกับแพ็ค Futties World 100 วันนี้ผมเหมาทุกแพ็คเลยนะ ขอดู rate แป๊บนึงนะครับ รอบเมื่อกี้เราได้ลาสัน แย่เลยล่ะ แป๊บนึงหา rate ไม่เจอ อยู่ไหนเนาะอ๋อ นี่ครับ โอกาสได้ 113 อยู่ที่ 6.67% โอกาส 6 ใน 100 ที่เราจะได้ Kvaratskhelia คันโตนา ชวยสไตเกอร์ก็ได้ แฮมซิกก็ดี มาครับ ถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นการเสริมบารมีเสริมดวง เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นลาสันแบบๆนะ แต่รอบนี้อย่ามานะพี่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลาสัน โอ้โหพี่ มีตัวเป็นพัน
Why are you crying?
ไหนๆแล้วก็ไม่ได้ Kvaratskhelia ในแพ็คแล้ว ผมขอมาแลกเปลี่ยนเลยละกันท่านผู้ชม ควิชา Kvaratskhelia ถนัด2เท้า skill 5 ดาว ความเร็วมีการยิงได้ ลุยครับ 6,000 FC Point ผม พูดแล้วอยากจะร้องไห้ จอร์เจีย ใช่ไหมจอร์เจียใช่ไหม จำชื่อธงไม่ได้ โอเค จอร์เจียถูกแล้ว ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 800 จิ๊กซอว์เราเอาคาเซมิโร่ไหมรู้ว่า DKR ดีโรลิเซ่ดีอ่ะเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับ ขอเสริม Kvaratskhelia ตัวเดียวพอ โอเคครับ และนี่ก็คือผลประกอบการในวันนี้ของเรานะครับ ดีที่สุดก็จะเป็นควิชา Kvaratskhelia ได้จากการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ 111 3 ตัว ที่เหลือก็จะเป็น 110 นะครับ ซึ่ง 110 นี้ตรง rate ทุกตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอะไรละ สัปดาห์นี้แย่จริงนะผู้ชม เพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับ ส่วนผมนี่เกลือทั้งเดือนนะครับ โยนครับ แจซินโย Kvaratskhelia มาเกเลเล่ เนสตาแลกเปลี่ยนมาทั้งหมดครับ แต่ที่ผมยังไม่อัพเพราะว่าที่อัพหมด โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกัน เพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ขิงก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอไปล้างไตก่อน บ๊ายบาย